أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ สันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานและทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มีแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตาม รับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน ท่านพี่น้องครับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างเนี่ย มันเหมือนรายการ ก็เหมือนกับรายการในทีวีช่องอื่นๆหรือรายการอื่นๆในทีวีมุสลิมคือตรงไหนรู้ก็คือนั่งบรรยาย นะ บางคนก็บอกว่า วิทยุมีภาพนะเซลหมายความว่าไง คือมันไม่ได้มี action เหมือนกับช่องทีวีสากลก็เลยไปบรรยายตามป่า สงสัยจึงอยากให้อาจารย์มีห้อย โหนต้นไม้บรรยายไปแล้วมั้ง ใช่ไหม หรือยังไงให้มัน action มากมายคือพี่น้องเวลาเราบรรยายศาสนาเนี่ย โอเคเวลาบรรยากาศมันหลากหลายพี่น้องก็จะสนใจใช่ไหม ไปบรรยายในป่าบ้างเนื้อหาเดิมนั่นแหละเนื้อหาที่จะเตรียมไว้บรรยายที่โต๊ะนี่แหละแต่ไปบรรยายในป่าบ้างไปบรรยายริมทะเลริมภูเขาโอเค คือมันหลากหลายคนมันไม่เบื่อใช่ถูกต้อง แต่ว่าบางทีมันก็ทำลำบากแบบนั้นอ่ะ ไปเอาบรรยากาศแต่เนื้อหาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเนื้อหาก็คือเนื้อหาที่จะบรรยาย ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องแยกให้ออกในการฟังศาสนาเนี่ยในการฟังศาสนาเนี่ยขอย้ำพี่น้องต้องแยกให้ออกระหว่าง เนื้อหา หลักที่บรรยายเนื้อหาหลักๆที่บรรยาย กับ ไอ้เขาเรียกองค์ประกอบที่มันไม่มีส่วนกับเนื้อหาเลยอ่ะพี่น้องต้องแยกให้ออกนะไม่ใช่ผมกับอาจารย์อามีไปนั่งบรรยายริมภูเขาโอ้วิวสวยน่าจะรับสัจธรรมได้ดีกว่าเว้ย อย่างนี้ไม่เอาพี่น้องอย่างนี้ไม่เอา พี่น้องจะรับสัจธรรมหรือไม่รับสัจธรรมหรือจะยอมรับจะสยบ ศิโรราบต่อสัจธรรมเนื้อหาที่เรานำเสนอที่มาจากอัลลอฮฺรอซูลซอฮาบะห์ความเข้าใจของชาวสลัฟเนี่ยพี่น้องต้องรับด้วยเนื้อหา รับด้วยเนื้อหาไม่ใช่รับด้วยบรรยากาศ เนี่ยดอกไม้เนี่ยนะพี่น้องดอกไม้เนี่ยสมมติไม่มีเนี่ยตกลงพี่น้องจะรับสัจธรรมไหมพี่น้อง จะมีอารมณ์ที่จะมุ่งสู่เนื้อหาน้อยลงไปมากกว่าไม่มีดอกไม้หรือไม่ หรือตอนไม่มีดอกไม้อารมณ์อยากจะฟังศาสนามันน้อยกว่าตอนที่มีดอกไม้หรือไม่ เนี่ยดอกไม้เนี่ยตั้งอยู่ในดอกปลอมด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ถ้ารู้สึกแบบนี้พี่น้องต้องปรับนะปรับการฟังศาสนาตัวเองเลยผมบอกไว้ก่อนนะ พี่น้องต้องปรับนะ มุ่งไปสู่เนื้อหาในการบรรยายศาสนาเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องหลักผมบอกแล้วไง เป็นเรื่องหลัก ไม่งั้นพี่น้องจะถูกเขาเรียกว่าถูก attracted ภาษาอังกฤษ attract คือถูกยั่วยวนดึงดูดด้วยกับสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบอะที่มันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเนี่ย แล้วพี่น้องก็จะไปหลงอยู่ตรงนั้นแล้วเนื้อหาก็ไม่ได้ฟังเท่าไหร่เลยอย่าแบบนั้นขอร้องว่าอย่าเป็นแบบนั้น บรรยายศาสนาพระเอกคือเนื้อหา อาจารย์จะรอไม่รอจะแต่งตัวดีมหรือจะแต่งตัวยังไงจะใส่ชุดไหนมาแบบไหนองค์ประกอบหมดเลยไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเลยเพราะฉะนั้นมุ่งสู่เนื้อหาที่ประเด็นหลัก เป็นประเด็นหลักในการฟังบรรยายศาสนามุ่งสู่เนื้อหาในประเด็นหลักฝากพี่น้องเอาไว้ นะ ฝากพี่น้องเอาไว้ ส่วนไอ้ขององค์ประกอบพี่น้องเอาไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก อย่าเอามาเป็นเงื่อนไขในการรับสัจธรรมหรือทำให้เราสนใจในการรับสัจธรรมมากยิ่งขึ้นอย่าไม่ใช่ มุ่งที่เนื้อหา นะครับฝากพี่น้องต้นรายการเอาไว้เตือนสติกันอยู่บ่อยๆให้มุ่งที่เนื้อหาให้มุ่งที่เนื้อหาเป็นหลักนะครับอ้าววันนี้ท่านอาจารย์อามีนลอนามีประเด็นไหนจะมานำเสนอให้พี่น้องเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอาจารย์ชริฟ
ครับอาจารย์
เรื่อง ไอ้ ของเกี่ยวของไม่เกี่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
เราต้องพูดบ่อยๆนะ
คือพี่น้องมันเป็นเรื่องสำคัญนะสำคัญในมิติที่ว่า
อืม
มันทำให้พี่น้องเนี่ย บางทีหลงหรือรอดได้เลยก็ได้
อืม
ยังไงอาจารย์ชริฟพี่น้องรู้ไหม
ครับ
กลุ่มที่รอดฟิรกอตุนนาจียะห์
อืม
กลุ่มที่รอดพ้นกลุ่มที่ปลอดภัยกลุ่มที่เป็นหนึ่งในพวกที่ได้เข้าสวรรค์นะพูดง่ายๆนะเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยเนี่ย
ครับ
ลักษณะหนึ่งของกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือการจับใจความและจับประเด็นเก่ง
อืม
จับประเด็นเป็น มันถึงได้ฟังสัจธรรมออก นี่ลักษณะสำคัญที่เราเห็นจากประสบการณ์เลยนะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
เพราะว่าปัญหาความขัดแย้งความแตกแยกการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างกลุ่มก๊กต่างๆพี่น้อง อุปสรรคหนึ่งเลยที่ทำให้เกิด การขัดขวางไม่ให้คนเข้ารับสัจธรรมคือจับประเด็นไม่เป็น
เนี่ยแหละโอ้โหอาจารย์ผมเจอมาเยอะมาก
มึนๆงงๆมั่วไม่รู้อะไรต่อมีอะไรไม่รู้จักลำดับว่าอะไรมาก่อนมาหลังฟังเรื่องไหนเกี่ยวเรื่องไหนไม่เกี่ยวเนี่ย
อืม
นี่เป็นประเด็น
อืมไอ้เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฉะนั้น ไอการดูเนื้อหาเนี่ยพี่น้อง ถ้าพี่น้องเข้าถึงจุดนี้ได้
อืม
เข้าถึงจุดแห่งการดูแค่เนื้อหาอย่างเดียวได้เนี่ยพี่น้องจะมีโอกาสเจอสัจธรรมได้ง่ายกว่าคนอื่น แต่ถ้าคนอื่นประเภทเนื้อหาไว้หลัง
อืม อืม
แต่เอา บุคลิก เอามารยาท เอาภาพภายนอกมาก่อนประเภทนี้ส่วนมากก็ที่เห็นสัจธรรมไม่เจอ
อืม อืม ไม่เจอ
เพราะว่าโดนของภายนอกเนี่ยพาลงคลองหมดแล้ว
คือเนื้อหาถูกกลบหมดเลย
ใช่ถูกกลบหมด
อืม
นะคือฉะนั้นแล้วเนี่ยสำคัญที่สุด หนึ่ง
ครับ
รู้จักตั้งสติช้าๆจับใจความสำคัญ
อืม
จับเคลม
ครับ
เขาเรียกจับข้ออ้างของฝ่ายตรงข้ามให้ได้
อืม
สอง ก็คือ ตัดภาพภายนอกที่ไม่เกี่ยวออก
ครับ
พี่น้องเราต้องดู
อืม
เวลาเราคุยเราขัดแย้งกันเนี่ย เราขัดแย้งกันเรื่องอะไรประเด็นมันอยู่ไหน
อืมครับ ครับประเด็นมันอยู่ไหนเนี่ยอาจารย์
ฟะอินตะนาซะตุมฟีชัยอินฟะรุดดุฮุอิลัลลอฮิวัรรอซูล อินกุนตุมตุมินูนบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรอัลลอฮ์บอกว่าถ้าเจ้าขัดแย้งเรื่องศาสนา ให้กลับไปยังอัลลอฮ์กลับไปยังรอซูล
อืม
คำถามก็คือกลับไปยังประเด็นไหน
อืม
ที่ว่ากลับไปยังอัลลอฮ์กลับไปยังรอซูลน่ะใช่แต่กลับให้ถูกประเด็นด้วย
อื
ถ้าเจ้าศรัทธา
ม อืม
ต่ออัลลอฮ์ในวันโลกหน้า
ครับ
ให้กลับให้มันตรงประเด็นที่ขัดแย้ง เวลาคุยมันจะได้จบ
อืม
เช่นพี่น้อง
อืม
เรากับคณะเก่า
อ่า
ขัดแย้งกันเรื่องซุนนะห์และบิดอะห์
อืม
แต่เวลามันไม่จบ แล้วเวลามันจะทำให้คณะเก่าในห่างไกลจากซุนนะห์ก็เพราะไอ้การคุยไม่ตรงประเด็น
อืม
เวลาเราบอกว่าให้ตามนบี
อืม
ไอ้นี่ก็วนกันเรื่องที่ว่าแล้วทำไมไม่ใส่หมวก
อ่า
เนี่ยทำไม ไอ้เนี่ยเวลาเราบอกว่าอิบาดะห์นบีไม่ทำอันเนี้ยบิดอะห์คือสิ่งที่นบีไม่ทำ
อืม
นี่ก็จับประเด็นไม่เป็น
อืม
ก็ไปวนว่าเอาแล้วทำไมขี่รถทำไมไม่ขี่อูฐ
เออ
เนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้พี่น้อง นี่ไง
ทำไมใส่กางเกงยีน
ทำไมใส่เกงยีน
เอออยู่อย่างเงี้ย
ทำไมใส่สูท ทำไมเข้าสั้น
<laughs> อะไร
อยู่กันอย่างเงี้ยพี่น้อง
อ่า
แล้วเมื่อไรจะเจอสุนนะห์นี่ถ้าอยู่กันอย่างนี้
มันไม่เกี่ยวมันไม่ตรงประเด็นใช่ไหม
ใช่และไอ้การไม่ตรงประเด็นแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีอยู่ในหมู่ชาวบ้านอย่างเดียวนะบางทีครูบาอาจารย์ด็อกเตอร์เนี่ย
เอาโต๊ะครูนี่แหละ โต๊ะครูนี่แหละ
ก็เอากับเขาด้วยเรื่องแบบนี้
โหดีแหละ
นะฉะนั้นสำคัญข้อที่หนึ่งเลยนะชริฟจับประเด็นให้เป็น
อืม
ยกตัวอย่าง
ครับ
คือผมเนี่ยพูดตรงๆว่าเราเนี่ยโต้มาหลายกลุ่มนะ
อืมทำอยู่เลยละ
อัลฮัมดุลิลละห์เราโต้มาหลายกลุ่ม พยายามตอบโต้กันมาหลายกลุ่ม
ครับ
เวลาเราโต้กันมาหลายกลุ่มเนี่ยเราก็เจออาการดื้อของหลายๆกลุ่ม
อืม คนละแบบกันนะ
คนละแบบ
อืม
แต่ว่าแม้ว่าคนละแบบมันจะมีฐานร่วมกัน
อ่า
พื้นฐานความดื้อที่มีร่วมกันในหมู่กลุ่มบิดอะห์ต่างๆก็คือ เวลาโต้ไม่ได้ก็ชอบไปเอาอีกประเด็นหนึ่งมาถากถางหรือโต้กลับ
ที่ไม่เกี่ยว
ที่ไม่เกี่ยว
นี่นะ
เช่น สมัยก่อนนะพี่น้อง เวลาเราโต้ชีอะห์
อืม
เราบอกชีอะห์ว่าให้ตามซอฮาบะห์นบี
อืม
คนไม่ตามซอฮาบะห์นบีเป็นคนหลง
อืม
อิควานยอมรับไหมคำพูดเนี่ย
ต้องยอมดิอาจารย์ไม่ยอมได้ยังไงล่ะ
ทุกกลุ่มยอมรับหมดชัยเราก็ยอมรับ อิควานก็ยอมรับ
เออ แต่
ยอมรับกันหมด
เอาจริงๆ
และดูนะดูชีอะห์ว่าไง
อ่า
เวลาเราบอกว่าท่านต้องตามซอฮาบะห์นบีนะเพราะนบีบอกว่าใครไม่ตามซอฮาบะห์ในหลง
อืม
ลงนรก
อืม
ท่านต้องตามนะ
ครับ
เวลาเราบอกงี้ชีอะห์โต้ว่าไง
อืม
ชีอะห์บอกว่า อามีน
อืม
ไอ้พวกวาบีคุณนี่ตามซอฮาบะห์หมดหรือยัง
อ๋อ
ไปเอาอะไรรู้ไหมจ๊ะชริฟ
เอออะไร
ซอฮาบะห์ละหมาดทั้งวันทั้งคืนไหนอะที่บอกว่าตามคุณละหมาดหรือเปล่า
เออได้กี่เวลาคุณนะห้าเวลาครบหรือเปล่าไม่ต้องพูดอย่างอื่นแล้วนะ
เนี่ยได้กี่เวลา ใช่ หรือเอาสมมติคมห้าเวลาคุณเนี่ยสุนัตหมดแล้วยังซอฮาบะห์ละหมาดค่ำคืนร้องไห้คุณตามซอฮาบะห์เนี่ยตามหรือเปล่าเรื่องนี้
สุนัตอ่ะ อ่า อืมนี่ชีอะห์ว่า
นะ ซอฮาบะห์อ่านกุรอานทั้งวันคุณอ่านหรือเปล่าอย่างอาลีเนี่ยคุณตามหมดไหม
อืม อืม
หรืออย่ามาอ้างตัวตามซอฮาบะห์เลยพี่น้องเข้าใจไหม
อืม
จับประเด็นนะพี่น้อง เรานี่พูดว่าให้ตามซอฮาบะห์จะได้ไม่หลง
อืม
คนพวกนี้ไม่เข้าใจนิยามของการตามซอฮาบะห์ที่เราพูด
มันเอาการตามแบบที่ไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงอะมาเป็นประเด็นเข้าใจไหม
ใช่ คือการตามซอฮาบะห์เนี่ยมันมีเรื่องเร่งด่วน
อ่า
และเรื่องมาทีหลังก็ได้
ส่งเสริม
เรื่องส่งเสริม
เออ
เวลาเราบอกว่าให้ตามซอฮาบะห์หมายถึงตามแนวทางที่จะทำให้เราไม่ลงนรก
ไม่หลงอ่ะ
ทำให้เราไม่หลงไม่ใช่ไปเอาความวเราะ ของซอฮาบะห์
ความ ส่งเสริมอาจารย์
ความสมบูรณ์แบบของซอฮาบะห์มาเป็นประเด็น
อ่า อ่า
นี่ก็อยู่กันอย่างเงี้ย
นี่
ผมบอกนี่อยู่กันอย่างเงี้ยชีอะห์มันก็เลยหลง
อืม
ชีอะห์มันหลงก็เพราะอย่างนี้แหละเวลาบอกให้ตามซอฮาบะห์ ตามยังไงให้ยอมรับว่าอบูบักรเป็นคอลิฟะห์นะให้ยอมรับในอย่างนั้นมันบอกว่า พวกเราชีอะห์อ่านกุรอานมากกว่าเองอีกเราเนี่ยแหละเหมือนซอฮาบะห์
ใช่ไหม
อยู่กันอย่างเงี้ย
คือมันไม่คือคนละประเด็นน่ะ
อยู่กันอย่างเงี้ย
นั่นเนี่ยอาจารย์จับประเด็นจับประเด็นคนละประเด็นเลย
เนี่ย ใช่ พี่น้องเข้าใจเลย
อืม
ไอ้ความมึนเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ
จับประเด็นไม่เป็น
จับประเด็นไม่เป็นเนี่ยมึน
อืม นี่อาจารย์
คือเราคุยเรื่องประเด็นไหนเราคุยว่าให้ตามซอฮาบะห์เรื่องวาญิบ ที่ต้องตาม
เร่งด่วนเร่งด่วน
แล้ววาญิบด้วย
อืม
ไอ้เรื่องอ่านกุรอานทั้งวันน่ะถามว่าทำไมอ่านเนี่ยตกลงออกจากแนวทางซอฮาบะห์เปล่า
ไม่เกี่ยว
มีวาญิบไหมต้องอ่านทั้งวัน
ไม่มีไม่มี
แล้วละหมาดซุนนะห์
ก็สุนัตน่ะอ๋อเหรอเออ
จะมีทำอะไรจะมีคำว่าซุนนะห์ทำไม เหมือนบางคนน่ะ ตามนบี ตะฮัจญุดไม่ละหมาด <coughs> พูดอย่างเงี้ย เนี่ยไม่เป็น
ท่องกุรอานให้หมดเล่มยัง
นี่เห็นไหม
นี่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 
นี่ก็อยู่กันอย่างเงี้ยพี่น้อง
<laughs> อัลลอฮฺอักบัร
เนี่ยถ้าใช้สูตรนี้นะ
คนละประเด็น
เละพี่น้องไอ้73กลุ่มอ่ะ
เละหมดอ่ะ
มันมีจุดแข็งของมันที่เหมือนซอฮาบะห์
แล้วมันเอาจุดแข็งมาเบ่ง
ใช่ใช่มันเอาจุดแข็งมาเบ่ง
อ่า
คอวาริดเนี่ย
โอ้จานละหมาดทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
มันมากกว่าซอฮาบะห์อีกละหมาด
โอ้ โอ้โห
ยะกิรุอะฮัดุกุมศอลาตะฮุมะอาศอลาตีนบีบอกว่าละหมาดของมันเนี่ยเยอะ
บวชเยอะกว่าด้วยทำอิบาดัตอื่น
วะซิยามะฮุมะอาซิยามินะบวชมันก็เยอะกว่าซอฮาบะห์
โอ้โห
คอวาริดลงไหมลง
หลงแน่นอน
มันก็เบ่งได้เองอะตามนบี บวชเยอะไหม
เท่าข้ายัง
แล้วเท่าข้าไหมก็อยู่กันอย่างเงี้ยก็หลงต่อไป
นี่ เห็นไหมจับประเด็นไม่เป็น
เนี่ยพี่น้องไอความหลงร่าเริงเลยทำให้หลงกันอย่างนี้
อาจารย์ผมเสริมอาจารย์นิดนึงนี่อาจารย์พูดว่าคนที่สนใจเนื้อหาแล้วนะ
ใช่
ก็ยังจับประเด็นไม่เป็น
ยังจับประเด็นไม่เป็น
และไอ้คนที่มันไม่สนใจเนื้อหามันเอาประเด็นเป็นองค์ประกอบที่ผมบอกแล้วมันยิ่งอ๋อเหรอยิ่งแล้วไม่ต้องพูดแล้วงั้น
ใช่ นี่ไง นี่ไง นี่พูดกับชีอะห์เป็นอย่างนี้
อืม
ทุกวันนี้เวลาพูดกับอิควาน
อืม
เวลาพูดกับกลุ่มอิควานเวลาผมด่าเลยชีอะห์เนี่ยเห็นด้วยหมดแล้ว
อืม โอ้โหมีเจ๋าแล้วมีลอนา
อย่างนั้นถูกอย่างนั้นถูกอย่างนี้ดีแล้วอย่างนั้นโอโตถูก
โอ้โห มีลอนานี่ถ้าไม่ว่าอิควานเชิญภาคใต้แล้ว <laughs> เชิญมาภาคใต้แล้ว
แต่เวลาเข้าอิควานทีไร
ไม่เชิญแล้วไม่เชิญแล้ว
ก็อย่างเนี้ย
เห็นไหม
คือเวลาเราบอกกับอิควาน
อืม
ด้วยความเป็นห่วงเลยนะเวลาเราพูดกับคนอิควาน
ครับ
ว่าให้ตามซะลัฟ ให้เข้าใจด้วย
ตามสลับ ตามสลับนะ
ให้เข้าใจด้วยว่าหมายถึงอะไร
เรื่องอะไรประเด็นไหน
เรื่องอะไรประเด็นไหน ประเด็นเร่งด่วน
อ๋อ
ไม่ใช่ประเด็นรองไม่ใช่ประเด็นแบบที่มันมีขึ้นขึ้นลงลง
อืม
เช่นความขยันในการละหมาดตะฮัจญุด
อ่า
สลัฟขยัน ไอเราในอาจารย์ชะรีฟต้องยอมรับมันมีขึ้นขึ้นลงลง
แน่นอน
บางอาทิตย์ขยันละหมาดทุกวัน
อ่านกุรอานวันหนึ่งหรือ
บางเดือนบางคนไม่ละหมาดตะฮัจญุดเลย
ได้กี่ อ่า
ก็มีซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องขึ้นขึ้นลงลง
อืม
เวลาเราบอกว่าให้ตามมันฮัจสลัฟให้ตามชาวสลัฟให้เข้าใจด้วยว่าตามเรื่องไหนตามเรื่องที่จะทำให้ท่านไม่หลง
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเวลาเราพูดเรื่องตามสลัฟไปเอาเรื่องวะเราะห์มาเถียงเรา
วาเราะนะ
เรื่องวะเราะห์ของสลัฟ
อัลลอฮุอักบัรกะบีรออาจารย์เอ้ย
เช่นสลัฟนี่วะเราะห์มากอ่านกุรอานมากแล้วเองบอกว่าตามสลัฟเองทำหรือเปล่าเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
อิหมัมชาฟีอีเดือนรอมฎอนอ่านกี่จบมาเอานี่เอาเรื่องคนละประเด็นเลย
ใช่เนี่ยอยู่กันอย่างเงี้ย ที่ท่านพูดมาไม่มีใครปฏิเสธ
อืม
พูดนะพูดได้แต่เวทีอื่นครับไม่ใช่เวทีที่กำลังทะเลาะกันเรื่องอุซูล
อืม เรื่องหลัก
ไม่ใช่เวทีที่กำลังดีเบตกันเรื่องมันฮัจญ์เวลาทำวิทยานิพนธ์เนี่ยชอบเรียนกันไม่ใช่แล้วปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย
ลองทำแล้วเราไปเขียนแบบนี้เดี๋ยวเขาไล่ออกนอกห้องอาจารย์
เวลาทำวิทยานิพนธ์เสนอ thesis เนี่ย ให้มันตรงเรื่อง
ถ้าเป็นแบบนี้เขาไล่ออกไปเรียนปริญญาตรีใหม่เลย
ใช่ ใช่
อ๋อเหรอ
ทำวิทยานิพนธ์เนี่ยให้มันตรงเรื่องพูดเรื่องนี้ไปเอาเรื่องอื่น
อืม
เช่น
อ๋อเหรอ
คุณทำวิทยานิพนธ์เรื่องหะดีษ
อืม
สมมตินะ ทำวิทยานิพนธ์เรื่องหะดีษซอฮีฮ์
อืม
ทำวิทยานิพนธ์เรื่องหะดีษซอฮีฮ์ ถามหน่อย คุณเนี่ยทำวิทยานิพนธ์เรื่องหะดีษซอฮีฮ์เช่นทำวิทยานิพนธ์ว่าหะดีษซอฮีฮ์มีเงื่อนไขยังไงถึงจะซอฮีฮ์
อืม อืม ครับ
ถ้า professor
อืม
ศาสตราจารย์ที่ตรวจวิทยานิพนธ์มาแย้งคุณกลับ
อืม
แล้วไปเอาเรื่องอาดับมารยาทในการเรียนหะดีษมาแย้งถามว่ามันรู้เรื่องไหมเนี่ยคุย
คุณไม่มีน้ำละหมาดเลยหะดีษเอาไม่ไปอาบน้ำละหมาดได้ไง
ใช่ ไม่ปรับนะไปไม่ต้องทำเลยไม่ออกเลยตายจะชริฟอย่างเงี้ย
อัลลอฮฺอักบัรกะบีรอ
คือตายเลยอย่างเงี้ย
เออ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
นี่เหรอทำวิทยานิพนธ์หะดีษซอฮีฮ์น้ำละหมาดนี่ไม่อาบเลย
เออ
มันเสนอวิทยานิพนธ์
น่านะเอาน้ำละหมาดมาเป็นตัวชี้วัดแหละ
ใช่เนี่ย ตายเนี่ยอยู่กันอย่างเงี้ย
นี่เห็นไหม อัลลอฮฺว่าจะพูดกันกี่ทีพี่น้องเตือนสติกันบ่อยๆอย่างนี้แหละ
นี่ คือ อย่าอิควานเนี่ยเราบอกว่าให้ตามสลัฟ ก็ชอบไปเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ปฏิเสธ ผมไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่พูดแต่มาเอามาผิดที่ผิดทาง
เขากำลังคุยประเด็น
คุยประเด็นนี้ให้จบเดี๋ยวคุยเรื่องล้มผู้นำเสร็จเรื่องอุซูลเสร็จ
อืม
คุณจะติผมว่าผมไม่เท่าสลัฟนี่เชิญ
อืม
ผมถามนายชริฟมีรายงานบอก
อืม
ชาวสลัฟอ่ะพี่น้อง
อืม
ไม่ได้กินข้าวด้วยมือมัน10 ปี
30
30 ปีอาจารย์ชริฟ
มือมีแต่จดมีแต่ถือหนังสือ
เพราะว่ามือถือหนังสืออยู่คนป้อนข้าวให้
อัลลอฮ์หาความรู้อาจารย์
ตกลงที่บอกว่าตามสลัฟเนี่ย มือผมต้องไม่ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะได้ตามสลัฟได้
ต้องให้เมียหรือให้ใครที่เป็นมารอมเนี่ยป้อนข้าวให้30
ใช่
ปีใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ความวาระอาจารย์
เวลาเราพูดว่าตามสลัฟผมไม่ชอบมากไอ้ประเภทชอบมาใช้สำนวนแบบว่า เวลาตามบางคนบอกว่าตามสลัฟก็ตามไม่ทุกเรื่อง เนี่ย
คือเขาคุยเรื่องอะไรเนี่ย
คือไอ้ทุกเรื่องมันทุกเรื่องไหนยังไงแบบไหน
ถ้าไม่อุซูลไม่ตามทุกเรื่องเออใช่
ใช่ และที่บอกว่าให้ตามสลัฟทุกเรื่องเนี่ยพูดออกมาเนี่ยจะเอาอะไร ถ้าจะเอาว่าสมควรต้องเพิ่มเติม
อืม อืม
ต้องเสริมให้มันสมบูรณ์ไม่ปฏิเสธ
อืม
ไม่ใช่ว่าถ้าใครไม่ตามสลัฟเรื่องนี้
ออกจากลิสุนนะ
ก็ มีค่าเท่ากับพวกที่หลงจากแนวทางสลัฟ
เลอะเทอะเลยเลอะเทอะเลย
เช่นพี่น้องสลัฟละหมาดตะฮัจญุดทุกคืน
อืม
ถ้าวันไหนผมตื่นไม่ไหวตกลงวันนั้นผมออกจากอะลิสุนนะห์ก่อน
โอ้ตะฮัจญุดกลายเป็น double ฟัรดู
นี่ไง
อย่างนั้นน่ะอัลลอฮ์
นี่แหละอิควาน หลังๆนี่เป็นโรคนี้แหละ แต่ก่อนในตับลิกเป็นเดี๋ยวนี้ก็อิควานเป็นต่อโรคเอาอะไรไม่เกี่ยวมาเนี่ย
คือเวลาโดนแย้งแล้วแย้งกลับแบบตรงประเด็นไม่ได้
ใช่แย้งกลับไม่ได้เนี่ยก็จับประเด็นไม่ได้
อืม
อย่างเวลาพูดมันฮัดสลัฟเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมได้ยินคนคนหนึ่ง
อืม
ตำหนิ คนอีกคนหนึ่งตัวเองเนี่ยไม่เป็นมันฮัดสลัฟแล้วเธอมาใช้คำพูดมันฮัดพร่ำเพรื่อ
อืม อืม
มีคนคนหนึ่งบางทีมันรีบอาจารย์ชริฟรับโทรศัพท์ฮัลโหล
อ่า
มาบอก เนี่ยอะไร
ไม่ให้สลาม
มันฮัดสลัฟอะไรฮัลโหล
ไม่ให้สลามพี่น้องมุสลิมอะไรเนี่ย
ใช่ มันฮัดสลัฟอะไรกล่าวฮัลโหล
นี่
ผมบอกว่านี่
มันฮัดเข้าใจมันฮัดอัลลอฮฺอักบัร
คือไอการกล่าวฮัลโหลมันก็ไม่สมควรจริงและ
อืม
มุสลิมก็ต้องกล่าวสลามแต่ถามก่อนว่าบาปไหมกล่าวฮัลโหลเนี่ย
อืม ไม่บาป
นี่หนึ่งแล้วนะไม่บาปแล้วนะ
อืม
สองเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับมันฮัดคุณเข้าใจคำว่ามันฮัดไหมเนี่ย
อัลลอฮฺอักบัรมันฮัดคือตัวชี้ความหลง
เข้าใจคำว่ามันฮัดไหมเนี่ย
ตัวชี้ความหลง
อันนี้มันเรื่องมารยาททางสังคม
อืม
เรื่องซุนนะห์
อืม
ให้สลามเป็นซุนนะห์หรือวาญิบ
สุนัต
ใช่
สุนัตนี่แหละไม่บาปถ้าไม่ทำอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องพูดหลงแล้วอาจารย์
เนี่ย มันนะไหนเอาว่าตามสลัฟเนี่ยอยู่กันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ตกลงนี่พี่น้อง ซุนนะห์เราสมมุติรีบๆเรียกเฮ้ยเวลาเรียกนะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่หน่อยเฮ้ย
อืม
สมมุติมัน ตกลงชีอะห์อยู่
อ่า
ไหนอะ
ไหน
ตามนบีเฮ้ยเนี่ย
เออนบีเขาเรียกอีกแบบนึงเขาอย่างนั้นอย่างนี้อ้าง
ฉะนั้นไอ้ประเภทที่ชอบมาใช้สำนวนซึ่งล้มเนี่ยไอ้ควานเยอะ ตามสลัฟให้ตามทุกเรื่อง
อืม
คำพูดเนี่ย
อืม
กาลามเนี่ยคำพูดเนี่ยถูกนะ แต่เจตนาร้าย
อ๋อนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยคล้ายๆโควาริต
และที่ใช้มีอะไรนะ
ใช่
คือยกมานะกุรอานยกมาถูกนะแต่บาตินความเข้าใจเนี่ยบาตินผิด
ใช่แต่เจตนาน่ะร้าย ที่บอกว่าให้ตามสลัฟทุกเรื่องในคำพูดนี่ถูกแต่คุณเป้าหมายของคุณใช้ผิด
อืม
ตามสลัฟมันต้องตามทุกเรื่องเท่าที่จะตามได้แล้ว
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่าถ้า ไม่สามารถตามสลัฟทุกเรื่องคนคนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นชาวสลัฟ นะ
ไม่ใช่
ไม่มีสิทธิ์ที่เป็นผู้ตามสลัฟ
อืม
คนละเรื่อง
อืมอะไรเป็นตัวชี้วัดความเป็น
ใช่
แนวทางซาลาฟีอะห์ลุสซุนนะห์นี่แหละไม่มันคนละเรื่องกัน
เอาอย่างงี้พี่น้องเป็นมุสลิมอะต้องเป็นทุกเรื่องไหมที่ศาสนาสั่งอะ
ใช่
ใช่
อืมแต่
นบีว่ามุสลิมคือคนที่ลิ้นของเขาเนี่ยไม่นินทาเพื่อนบ้าน
ปล อดภัย
ตกลงใครนินทาเพื่อนบ้าน
ไม่ใช่มุสลิม
เนี่ยมุสลิมไม่ต้องเป็นแล้วมุสลิมอย่างเงี้ย
มีใครพูดอีกวานพูดไม่เนี่ยไม่อีกวานก็ไม่กล้าพูด
เนี่ยไม่เกี่ยวนี่เห็นไหม
อีกวานก็เวลาพูดถึงเอามุสลิมมาเป็นกาเฟสนี่ก็
แค่นี้ไง
ชัดเจนชัดเจน อ่ะหมดเวลาพี่น้องเราต้องเตือนพี่น้องแบบอย่างเนี้ยเป็นช่วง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 ไปเพราะว่าไอการที่ ฟังศาสนาแล้วจับประเด็นไม่เป็นเนี่ยพี่น้องโอ้ยเราเห็นมาเยอะแล้วโอ้โหแบบนี่ขนาดคนมุ่งไปที่เนื้อหานะ เชื่อเราแล้วโอเคไม่ไปมองการแต่งตัวอะไรตอนนี้ไม่เกี่ยวมุ่งไปที่ไหนถ้ามุ่งไปแล้วจับประเด็นไม่เป็นก็อย่างที่เนี่ยพูดมาตอนต้นรายการยันจบเนี่ยอ่ะหมดเวลาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราติดตามชมในตอนต่อไปนะครับจากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลา อาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์